ยาวยาว เอาไปนะ บอสโนอึลลูกอ่ะ
ครับ
TheBoyNextWorld ค่ะโปรเจกต์นี้เป็นไงบ้างสำหรับเราสองคน
ครับผม อ๋อก็เป็นโปรเจกต์เรื่องที่
ที่สอง
สองที่ได้รับเป็นคู่กันครับบทคู่กันครับก็ตื่นเต้นไหมก็ยังตื่นเต้นอยู่เพราะว่าเป็นเรื่องที่สองเนาะจากก่อนหน้านี้เนี่ยก็เป็นซีรีส์เพียงเรื่องเดียวที่เราได้มีประสบการณ์ในการทำงานครับ
อืม ใช่ครับ
มันห่างหายกับการเล่นซีรีส์มาก็ประมาณสองปีได้ไหมลูก
ประมาณประมาณ
สองปีครับผม
เป็นไงบ้างความว่าเราต้องกลับมาเริ่มเล่นซีรีส์แล้วจากก่อนหน้านี้เราไปทำงานเพลงใหม่ไปนู่นนี่อะไรเงี้ยเราอีเวนต์อีเวนต์งานไปนู่นไป
ครับผมก็จริงๆเราได้มีโอกาสกลับมาเวิร์กช็อปด้วยกันนะครับผมก็รู้สึกว่า
ใช่ครับ
เหมือนตอนที่ผ่านมาเนาะในช่วงเวลาที่ผ่านมาจนถึงทุกวันนี้มันทำให้เรา มันเกิดอะไรบางอย่างที่สำหรับผมผมก็ยังรู้สึกว่ามันมีเคมีอีกอย่างหนึ่งที่มันเพิ่มเข้ามาก็คือเหมือนเราไว้เราทานกันมากขึ้นในในเรื่องของการแสดงอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันเป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจเพราะว่าก่อนหน้านี้ตอนเราถ่ายทำบรรยากาศรักเอ่ยซีรีส์เรายังเป็นแบบมือใหม่อยู่เลยอย่างเงี้ยแล้วตอนนี้เหมือนเราพอมีประสบการณ์แล้วเราเหมือนเราได้แชร์ทั้งด้านความคิดทั้งด้านทักษะการแสดงทั้งด้านแบบการแบบการฝึกอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่า น่าตื่นเต้นแล้วอยากจะลงไป ลงมือทำแล้ว
โนอึลต้องมาเคาะสนิมใหม่เลยลูกกับเรื่องการแสดงยังไง
ก็จริงๆก็ห่างไปไกลครับผมจริงๆเรื่องที่แล้วเป็นเรื่องแรกเนาะที่แบบว่าผมได้มามีโอกาสแบบว่ามาเรียนการแสดงมาลองแสดงดูอะไรเงี้ยครับเรื่องนี้ก็ ถามว่า character ด้วยความ character ที่มันยากด้วยอะไรเงี้ยก็อยากจะทำมันออกมาให้ดีที่สุดครับผมอยากจะแบบว่าเอาตัวเองออกไปจาก safe zone จากกรอบเดิมๆที่ตัวเองเคยทำไว้ได้อาจจะแบบว่าเป็นน้องพู่กันที่แบบน่ารักแล้วก็แบบว่าที่ทุกคนรออยู่ไม่อยากให้คนผิดหวัง
เขาเวิร์กช็อปอย่างนี้ความเขินความเกรงหายไปหมดแล้วหรือยังฮะ
คือเรียกได้ว่าพอพอถ้าเป็นเรื่องที่แล้วยังมีความเขินแต่ว่าเรื่องนี้ด้วยความที่เรา
เออ
work ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยมาตลอดอะไรเงี้ยเอามันยังเขินไหมถ้ามันเป็น moment ที่แบบว่าอาจจ้องตาหรือแบบอะไรบางอย่างมันก็ยังรู้สึกเขินแต่ว่า เขาเรียกว่าอะไรดีขึ้นครับเหมือนแบบมีสมาธิมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม บอสล่ะบอสดู
ครับผม ก็จริงๆคือพอเมื่อก่อนเขาอะเขินแล้วเขาเหมือนเขาอาจจะแบบไม่มีสมาธินะอย่างที่บอกเมื่อกี้ที่บอกอาจจะเขินแล้วก็ตอนนี้มีสมาธิมากขึ้นแต่ผมก็กลับเขินเขาเวลาจ้องตาเขาเวลาเขาสู้อะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเออเขาเป็นผู้ชายที่น่ารัก
เออเออ
เมื่อก่อนผมไม่สู้ตาไง
จริงๆเวลาได้ได้มองตาใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ย
เออกี่ กี่วิเราถึง
กี่วิเพราะจริงๆถ้าเขาแบบทำตัวอ่อนๆเหมือนน้องพู่ก็น่ารักมากเลยอยากให้ทุกคนได้เห็นแววตานั้นนะครับ
ได้
ใช่
กดดันไปจากความสำเร็จของเรื่องที่แล้วที่แบบค่อนข้างสำเร็จมากพอสมควรมากพอสมควรพอมาเรื่องนี้มันต้องเรื่องที่รับไม้ต่อจากเรื่องที่แล้ว
จริงๆเราก็รู้สึกว่าถามว่ากดดันไหมผมว่าทุกคนเนี่ยเราน่าจะมีความกดดันมากกว่าแต่ว่าเราจะไม่เอาความกดดันนั้นมาบั่นทอนเนาะความตั้งใจของพวกเรา
ใช่ ใช่ครับ
คิดว่าเรื่องที่แล้วเป็นยังไงเรื่องนี้ก็จะทำให้เต็มที่แล้วก็ ให้มันมากขึ้นกว่าเดิมมากๆเลย
เราก็จะเต็มที่เหมือนเดิมครับผมซึ่งตัวผม เองไม่อยากจะ ยกเรื่องนี้ไปเปรียบเทียบเรื่องที่แล้วครับผมว่าเดี๋ยวจะต้องเท่าเรื่องที่แล้วหรืออะไรอย่างนี้แต่ผมแค่รู้สึกว่าแบบว่า
อ่า
ในทุกๆ part ของการแสดงไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศรักหรือว่าเป็น The Boy Next World จะเต็มที่กับคนอ่ากับงานหน้าที่ที่ผมได้รับครับผมแล้วก็จะทำออกมาให้ดีที่สุด ในฐานะนักแสดง
เราได้อ่านบทอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเรื่องที่แล้วกับเรื่องนี้อาจจะยากกว่ากัน
คือผมมาอ่านนิยายไปแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้จบดีนะนิดนึงเลยนิดนึงแต่ว่า รู้สึกว่าเรื่องเนี้ยมัน มันมีความซับซ้อนของตัวละคร แล้วก็เป็น feeling ที่ ตัวละครเหมือนจะอย่างนี้ แต่ก็จริงๆแล้วเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยครับแบบมันจะมีความซับซ้อนเข้ามาสำหรับตัวละครผมนะส่วนพี่เซอร์ก็คิดว่าน่าจะยากขึ้นไหม
อ่ายากขึ้นครับผม
เพราะว่าเขาจะแบบ นิ่งมากๆอะไรอย่างเงี้ย
แน่นอนว่าว่ามันจะเป็นเส้นบางๆนะระหว่างความนิ่งเย็นชากับสุขุมอะไรอย่างเงี้ยจะค่อนข้างที่มีความท้าทายมากขึ้นแล้วก็ในตัวของ character เนาะจริงๆเราไม่ได้ข้ามโลกแค่สองโลกอ่าเพราะฉะนั้น character ในแต่ละโลกของตัวละครเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกัน
เรื่องนี้มันมีความแฟนตาซีอยู่เรื่องที่ผู้กำกับบอกเออมันจะยากขึ้นไหมคือจะอีกแบบหนึ่งเพราะว่าเรื่องที่แล้วมันไม่มีแฟนตาซีเลยไม่มีเลย
ครับผม อันนี้ผมว่าน่าจะเป็นในเรื่องของอ่า ภาพ
ครับ
ที่อ่า production อะไรอย่างเงี้ยมากกว่าแล้วก็ตัวของจินตนาการของนักแสดงด้วย
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยครับที่แบบเอ๊ะถ้าได้อยู่โลกอีกโลกหนึ่งเนี่ยเราก็ต้องมีจินตนาการว่าอ๋อเราอยู่โลกนี้ล่ะจะต้องเล่นกับอีกโลกหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นความท้าทายมากขึ้น
เออเออเออ เออ
ครับผม
แสดงว่าบอลลี่คนละ character กัน เฮ้ยบอกได้เลย
บอกได้บอกได้เมื่อกี้พี่เมย์พูดแล้วครับก็จริงๆไม่ได้มีแค่สองสองโลก
เออบอกได้ เออ
ทั้งคู่ทั้งเซอร์เลย
เออ
ใช่ครับ ตัวละคร
ก็จะแบบมีหลายหลาย character เพราะว่าเรามาจากอีกโลกหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ โลกคู่ขนานแต่โลกนะไอ้โลกนี้เราอาจจะเป็น
คนตลก
คนตลกอีกโลกนึงเราอาจจะเป็นคน
อีกโลกนึงอาจจะเป็นคนจริงจังอะไรอย่างเงี้ย
จริงใจ อีกโลกนึงอาจจะเป็นคนเท่อะไรอย่างเงี้ยก็ได้อ่าอีกโลกนึงอาจจะเป็นคนน่ารักหรือเปล่า
อ่าอะไรอย่างงี้ สอง character
ใช่
ฝากฝากอย่างนี้อ่ะเออนี่เลย
ใช่ครับผมก็ฝากด้วยนะครับผมสำหรับ The Boy Next World คนละกาลเวลาครับเร็วๆนี้นะครับที่ช่องอมรินทร์ทีวี
ครับ
เอช ดี สามสิบสี่ครับ
ใช่ครับผมแล้วก็รับชมย้อนหลังได้นะครับผมทาง ไอ ซี อี หรือเว็บ ไอ คิว ดอท คอม เลยครับ
ที่เดียวเลยนะครับผมแล้วก็ฝาก่ติดตามความเคลื่อนไหวของพวกเราได้ทุกช่องทางของ
ใช
m ม y Official เลยนะครับเพื่อได้ไม่พลาดคอนเทนต์ต่างๆครับ
ครับ ครับผม ฝากด้วยครับ
ยังไงก็ ฝากด้วยนะครับ เอาใน อ้อมอก
Happy birthday บอสชัยกมลหน่อยค่ะ
โอ้
Happy birthday ลูก
ครับขอบคุณครับ
วันที่หกวันเกิดปีนี้เป็นไงบ้าง
ก็จริงๆวันเกิดปีนี้เนี่ยได้ ช่วงที่ผ่านมาเนาะสองวันที่ผ่านมาก็ได้ไปมีโอกาสไปปฏิบัติธรรมครับเหมือนช่วงที่ผ่านมาเราทำงานเยอะแล้วเหมือนรู้สึกว่าตัวเองแบบ
อ่า
เหมือนเจอแบบสิ่งรอบตัวมากมายอะไรเงี้ยจนแบบรู้สึกว่าอยากจะทบทวนกับตัวเองดูว่าจริงๆแล้วชีวิตเรา เป็นยังไงรู้สึกยังไงอยู่อะไรเงี้ย ใช่ก็รู้สึกว่า กลับมามีพลังในการแบบมอบความสุขแล้วก็พลังในการทำงานขึ้นเยอะมาก
คือวันเกิดปีนี้ไปปฏิบัติธรรมเลยไปทำบุญเลยอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ครับคือลาเลยขอแบบหยุดทำบุญเลยเพราะว่าเหมือนรอบที่ปฏิบัติรอบเนี้ยมันตรงกับวันเกิดผมพอดีแล้วมันแบบเป็นโอกาสที่ดีมากๆอะไรเงี้ยก็เลยแบบขอขอจริงๆเพราะว่าบางทีเราแบบเราก็เหนื่อยล้าจากการทำงานเนาะ มีทั้งแบบปัจจัยทั้งภายนอกภายในอะไรเงี้ยครับเราก็อยากจะ ไป ไปฟูหรือเติม เติมความสุขเติมเต็มให้แบบให้เราแบบมีกำลังใจอีกครั้งอะไรเงี้ยครับ
อย่างปีที่แล้วมันมีโปรเจกต์คืนสังคมเนอะเออ
ใช่ครับ
ปีนี้ยังมีทำบุญอะไรอย่างนี้อยู่บ้างไหมฮะ
ปีนี้ ปีนี้ยังมีอยู่ครับผมก็จะเป็นโปรเจกต์เกี่ยวกับการศึกษาเนี่ยปีนี้ผมตั้งใจว่าเดี๋ยวในวันเกิดเนี่ยครับก็จะมีกิจกรรมอันนี้น่าจะพูดได้แล้วแหละครับก็จะมีการประมูลแล้วก็เหมือนไอตัวราคาบัตรที่เราจ่ายมาเนี่ยก็จะหลังจากหักค่าใช้จ่ายเราก็จะนำไปทำบุญเหมือนกันปีนี้จะเป็นเกี่ยวกับเด็กครับผมให้การศึกษาเด็กที่ ไม่ได้รับโอกาสยากไร้เนาะก็ผมแบ่งเป็นสาม section ใหญ่ๆก็จะมี เด็กที่ได้โอกาสในเรื่องของทางทางดนตรีแล้วก็กีฬาอาจจะเป็นการซื้ออุปกรณ์ดนตรีอุปกรณ์กีฬาเนี่ยให้กับเด็กที่ไม่ได้มีโอกาสแล้วก็เป็น section ที่สองก็จะเป็นอุปกรณ์การเรียนการศึกษาครับผมใช่แล้วก็ ใน section ที่สามเนี่ยก็จะเป็นเด็กที่ในพื้นที่ที่ไม่ได้รับโอกาสเข้าถึงโอกาสยากนะครับก็อยากจะลงพื้นที่ด้วยตัวเองด้วยปีนี้ใช่ครับถ้ามีเวลาและมีโอกาสจริงๆอยากจะลงไปแบบมอบให้กับ ใช่ด้วยตัว ด้วยตัวเองด้วยใช่ครับ
ซื้อของขวัญอะไรให้ตัวเองบ้างครับ
อะไรนะ
ซื้อของขวัญอะไรให้ตัวเองบ้างปีนี้ก่อน
จริงๆปีนี้ปีนี้ยังไม่ได้ซื้อของขวัญให้ตัวเองเลยแต่ว่าก็ happy ดีครับผมแต่ปีนี้ก็ทุกคนก็ เปรียบเสมือนของขวัญของผมนะครับใช่ แล้วก็ของขวัญก็ยืนอยู่ตรงนี้แล้วด้วย
คุณครับ คุณข้างๆให้ของขวัญอะไรครับปีนี้
ของขวัญปีนี้ก็คือกะว่าจะพาไป ทำอะไรบางอย่าง
เฮ้ย
เฮ้ยจริงเหรอยังไง
อะไร
ไม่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 ใช่อย่างนั้นหมายถึงว่าแบบว่า คือด้วยความที่เรารู้ว่าบอสอะได้ของขวัญจากพี่ๆแฟนคลับมากมายมีมีทุกอย่างอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราเลยเลือกไม่ถูกแบบกลัวว่าซื้อไปแบบจะได้ใช้ไหมหรือแบบมันจะซ้ำไหมอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าผมอยากให้ของขวัญเป็นเหมือนแบบว่า การพาเขาไปทำอะไรในที่เขาอยากทำเพื่อที่แบบว่าอย่างน้อยอะ memory ส่วนนั้นอะมันยังจะอยู่กับเราตลอดไปอะไรเงี้ย
อ่า
โดยการเอาเพลงกูโก
น่ารัก อุ้ย
พี่ไปด้วยได้ไหม
ได้เหรอ ครับผมก็
พี่ไปด้วยได้ไหม
จริงก็เหมือนเหมือนตอนวันวันเกิดผมอย่างเงี้ยบอสก็จะแบบว่าเอ้ยอยากทำอะไรผมก็จะบอกเขาก็จะแบบอ่าเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวนัดไปทำแบบนี้นะอะไรเงี้ย
มีอะไรที่เขายังยังไม่ได้ทำแล้วเรารู้สึกว่าเราอยาก
โอ้
อยากพาเขาไปทำ
มันมันก็มีอยู่นะใช่ไหม
จริง ๆก็ ก็มีมีครับมี มีหลายอย่างเลยที่แบบว่าเขาก็แบบบ่นว่าอยากอยากไปนั่นอยากไปนี่อยากทำอย่างนี้อะไรเงี้ยแต่ว่าด้วยความที่เราสองคนก็งานค่อนข้างเยอะด้วยช่วงนี้ก็เลยเหมือนแบบว่า
ใช่ ใช่
ยังไม่มีโอกาสได้ไป แต่ว่าเหมือนน่าจะมีแก๊ปอยู่นะเดี๋ยวเดี๋ยวรอใช่ครับ
ใช่ จริงๆเนี่ยแหละพูดเลยจริงๆเราอยาก
นัดนัดกันหรือยังก่อน
เราเราอ่ะคุยกันไว้แล้วว่าถ้ามีเวลาจริงๆเราอยากไปต่างประเทศด้วยกันเราอยากไปผ่อนเราอยากไป
อ่า
relax บ้างมาที่การไปต่างประเทศของเราอะไรเงี้ยมันเป็นการทำงานซะส่วนใหญ่แล้วเวลาเราได้ relax มันก็ยังมีความแบบ
ใช่ที่
เป็นความห่วงงานคิดเรื่องงานอยู่อะไรเงี้ยถ้ามีโอกาส
อ่า
ไปพักผ่อน vacation time อะไรเงี้ยก็จะ
อาจจะก็ก็แบบมีมีมีคุยคุยกันไว้บ้างแล้วครับผมแต่ว่าก็คือ
ก็มา
ไปรอบนี้ก็คือไปในฐานะที่แบบว่าไม่ได้ไปทำงานไป
อ่า
อ่า
เที่ยวกันจริงๆอะไรอย่างเงี้ยก็แบบมีดีลดีลกันไว้แล้ว
อ่า
อันนี้อันนี้จะเป็นของขวัญที่เราจะให้เขาเหรอ
มีมีมี เฮ้ย
ก็ได้
<laughs>
เอาเอาด้วยความแฟร์นะเดี๋ยว เอาเป็นว่าเธอซื้อตั๋ว เนาะ business นะแล้วเดี๋ยวฉันจะซื้อข้าวให้แฟร์มากอันนี้เลย
คือ
อันนี้
คือคือต่างประเทศห้าวันเป็นของขวัญที่ใหญ่มากนะ
พัก พัก ที่ อ่าค่าห้องพักแล้วก็ค่ากิน
เอ
เ
อ
เออ
ออใช่ไหม
นูนูอันนี้เรา plan ไปที่ไหน
อ่าจริงๆก็
อยากไปไหนอยากไปไหน
เอเชียเนี่ยแหละ
เอเชียครับเอเชีย
เอเชียเอเชีย
คุยไปแล้วว่าเป็น
เอเชียเอเชีย
อันนี้เดี๋ยวบอสซื้อตั๋วนะ
ในอยู่ในเอเชียครับผมใช่เพราะว่าเขาก็แบบมีที่ที่เขาแบบอยากไป
ใช่
ไปฮ่องกงดิสนีย์แลนด์
โอ้ยความลับครับความลับเดี๋ยวก็อาจจะ เออความยังเป็นความลับอยู่ไงยังไม่ได้บอกว่าไปไหน
อ๋อใช่
ในเอเชียประมาณแถบไหน
แบบไหน
ไม่ไม่อาจจะไกลไกลไกลกว่านั้น
อ๋อไปสวีเดน
สักประมาณ หลายชั่วโมงอยู่
ใช่ไกล นั่งอยู่หลายหลายชั่วโมงอยู่
หลายชั่วโมงอยู่
อืม แต่ว่าเป็นพื้นที่ที่โรแมนติกแน่นอน
ก
คิดว่าเป็นสถานที่ที่พวก
็
ทะเลไหม
เราสองคนชอบ
ใช่
แล้ว
ใช่ครับ
ที่นั่นมีทะเลไหม
ที่นั่นมีทะเลไหม
อ่ะ
อันนี้ต้องพูดแล้วแหละ
ไม่ไม่ยังไม่ได้จองตั๋วเลยประเด็นยังไม่ได้จองตั๋ว
เอะ
ยังไม่เราสวย
ไม่ได้คิด ยังไม่รู้เลยจะไปวันไหน
อ่า
ครับ
ครับฝากด้วยนะครับฝาก The Boy Next World ด้วยนะครับขอบคุณ
เก็บ
ครับ
นะครับ
insert แล้วเดี๋ยวมีไมค์เดี่ยว
ทำมันเป็น ของพี่หนุ่มก่อนใช่ไหม
ของพี่หนุ่ม
ไม่ไม่ หลักมันก็ได้เอาดูนี่ไหม
ได้